สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน
ของเล่นอะไรเดี๋ยวอ่านหน่อยสิ อ่านว่าอะไรเอ่ยสคูฟาเลิฟหรือเปล่าชื่อสคูฟาปะเนี่ยสคูฟา อ่านผิดขออภัย <laughs> มันเป็นอะไรอะตุ๊กตาเหรอ
ใช่ เป็นแบบเขาเรียกว่า Family
Family Family คืออะไรครับนี่
มันคือครอบครัวตุ๊กตา
เหรอเดี๋ยวเป็นตุ๊กตาใช่ไหมเดี๋ยวจะลองแกะดูว่า
เราจะได้เป็นแมวหรือหมา เราจะได้เป็นเพศผู้หรือเพศชาย
สุ่ม
เราจะได้ลูกเป็น2ตัวหรือว่า3ตัวนะคะ
ลองแกะดูก่อน เป็นตุ๊กตาใช่ไหมโอเคลองแกะดู มีด้านนี้ป่ะ ปึ๊บ แกะมาปึ๊บไงต่อ ปึ๊บ
อุ้ย
ออกมาสิข้างในเป็นไง
มีเป็นก้อนขนนะ
ก้อนขน
ก้อนขน
โอเคมันต้องทำไง สุ่มมันต้องไป แช่น้ำก่อนนะล้างก่อน โอเค
อะไร เป็นจิ๊กซอว์
อันนี้เป็น
ในนี้
ฉากเหรอเดี๋ยวเราดูว่าเป็นอะไรนะอันนี้ เราต้องแกะอ่ะแกะอีกทีนึงมันอยู่ในถุง มันเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ย ถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยนี่คือตุ๊กตาอะไรของคุณครับเนี่ย เราต้องไปจุ่มน้ำก่อนนะโอเค
แล้วน่าจะได้ตัว
เราลองจุ่มน้ำดูแล้วมีอะไรอีก
ข้างในก็จะมี
ให้ไปเตรียมกะละมังมาก่อน ป้า
นี่คู่มือ
ป้าขอไปเตรียมกะละมังมาก่อน
มีชุด มี สายรัดคอ
แถมสารนั้นคอเอาน่าจะสุ่มนะ
แล้วก็มีแปรงแล้วก็ขวดนม
มีป้ายชื่อหรือเปล่าแปรงไหนโอ้แปรงขนเนาะ ขวดนมโอเคแปรงแล้วก็ขวดนมนะ โอเคดูซิมันทำไง ไม่ทำอะไร
แล้วลูกมันอยู่ไหนอะ
เปิดมารู้ได้ตัวอะไรแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำ เช็ดให้แห้งเป่าให้แห้งแล้วก็ได้ตัวมา โอเคงั้นเราไป
เอ้าแล้วลูกมันอะ
เอาลูกนี้ไปจุ่มน้ำก่อนแล้วกัน
<laughs> ลูกมัน
โอเคไปจุ่มน้ำใส่น้ำไปเลย ไอ้บ้าเอาหมีเอาหมาหรือแมวหรือตัวอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้นะ ขอไปล้างน้ำก่อนเหมือนไส้เลยอะ
ใช่
ไส้คนตาย
แล้วมันจะโดนน้ำจะทำอะไรได้
รอไปก่อนนี้ไปให้อยู่แถวๆน้ำก่อน
ตัวมันนิ่มมากเลยนะ เดี๋ยวตัวมันจะแตกออกมาหรือเปล่าหรือยังไง ดูซิมันจะได้ตัวอะไรเอธามรู้ไหมมันจะได้อะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะแมวมันสีแดงก็ต้องได้แมว ไส้คนไส้หมา ไส้หมา
น่ารัก
นั่นแหละ
เราดูซิว่า
เอว่าขอไปเปลี่ยนระบบก่อน
อ่า
เปลี่ยนระบบ
ดูซิจะได้ตัวอะไรนะครับ เอ้ามันแตกมาแล้วเหรอ
นี่
อุ้ย
ลูกหมาได้หมาอุ้ย
แตกออกมาเป็น
ได้หมาตัวใหญ่มาก
นี่มันกระต่ายไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วตกลงได้แมวหรือหมาหรือกระต่าย
กระต่าย
ฮะ
เราได้ลูกตัวเดียวด้วย
โอ้โหยังไม่ชัดเหรอ
รูปทรงเป็นตัวอะไร
น่าจะเป็นกระต่ายนะ
เอ้ยรูปทรงเป็นกระต่ายเหรอเดี๋ยวเราดูสิ
เป็นซากสุก
แล้วนี่ลูกมันออกมาได้เหรอ
ลูกมันน่ารักมาก
มันแถมลูกหนึ่งตัวด้วย
โหมันจะกัดไอ้ฮามแล้วเนี่ย
ดูสิเนี่ยเดี๋ยวเราจุ่มน้ำไม่ได้ จุ่ม
ถ้าเกิดลูกมันน่ะเป็นวงกลมแล้วมันมี
เหมือนจะเป็นกระต่ายเนี่ย
มัน
อุ้ยจุ่มก่อน
ไม่น่าจะเป็นหมานะเนี่ยอันนี้เป็นหมาเรือเลย
มันเหมือนกระต่ายมากกว่าโอเคเราจุ่มน้ำตอนนี้เปิดมาแล้วเดี๋ยวเราต้อง ไปเป่าให้แห้งโอเคแล้วเช็ดตัวมันแห้งโอเคเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับมาไปเป่าก่อนไป
พับเดียวมันเลยอุ๊ยหนัก
โอเคตอนนี้ก็มาเป่านะครับ เป่าให้มันแห้ง
อันนี้ลากไก่
<laughs>
ไม่รู้จะเล่นตัวอะไร
แต่รู้ว่าน่าจะกระต่ายมากกว่าน่าจะเป็นตัวรับตัวรับคือกระต่ายใช่ไหม มีหมาแมวแล้วตัวรับเป็นกระต่าย
วานค่ะ
สีนี้น่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะ เป่าไปเป่าไปเรื่อยๆครับปู
เอาไปเล่นสกิบิดี้ดอก
เป่าให้มันแห้ง โอเคเดี๋ยวดูที่เป่าแห้งแล้วเป็นยังไงขนฟูหรือเปล่า อ้าวครับตอนนี้เจ้า
หมาสองตัวก็แห้ง
ตุ๊กตาตกลงเป็นหมาหรือเป็นกระต่าย
หมาหรือกระต่าย
หมาหรือกระต่าย นี่ตอนนี้ตัวนี้มันแห้งเรียบร้อยครับก็กลายเป็นตัวนี้มาเลย
เราจะให้มันใส่เสื้อ
น่าจะเป็นหมาใช่ไหมแต่พอมันทำถูกอย่างนี้ก็เหมือนกระต่ายเหมือนกันนะ แล้วก็มีเสื้อของไอ้ตัวเล็กด้วย
เรามาใส่เสื้อ
ใส่เสื้อได้แล้วก็มีปลอกคอนี่เอวาเขียนชื่อแล้วใช่ไหมเนี่ย มันชื่อว่าอะไรเนี่ย ตั้งชื่อว่าอะไร
ไม่บอก
ดู อ่านว่าเดียนะ ชื่อเดียนะ เจ้าตัวนี้ชื่อเดียเอวาตั้งเรียบร้อยแล้วปลอกคอมัน ตัวเราเป็นหมานะใช่ไหม หมาสีชมพู ขน จุกจุ๋ย ใช่ไหมเอวาโอเคตอนนี้เราก็ได้ ตัวมาเรียบร้อยแล้วแห้งสนิท แล้วเอวาจะเอาไปเล่นแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับรอติดตามคลิปต่อไปครับจะเป็นอะไรต่อนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดไลค์และกดติดตามช่องกดแชร์กด Subscribe ขอบคุณค่ะ